ทริปเฉิงตูเขาสี่ดรุณี 6 คืน 5 วัน
เตรียมพาสปอร์ตพร้อมแล้วเดินทางกันได้เลย
ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง
ระหว่างที่เรานั่งอยู่บนเครื่องนั้นก็มีความหิว
มาม่าบนเครื่องคือดีมาก และแล้ว 3 ชั่วโมงผ่านไปเราก็มาถึงสนามบินเฉิงตูเทียนฟู่แล้ว ทริปนี้เรามาแบบกรุ๊ปทัวร์นะคะ กับบริษัททริปออนทริปทัวร์น้องๆเขาดูแลดีมากตั้งแต่ตอนขึ้นเครื่องแล้ว ลงเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เดินเข้ามาเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำกันก่อน รอคิวเข้าห้องน้ำนิดนึงนะคะ ห้องน้ำที่จีนก็จะประมาณนี้เลย เสร็จเรียบร้อยเราก็เดินเข้าตม.กันได้เลยค่ะ ผ่านตม.กันแบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่ถามสุขภาพซักคำรอเอากระเป๋านะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปขึ้นรถบัส วันนี้มาถึงดึกมากนะคะ เราก็จะใช้เวลาเดินทางจากสนามบินไปที่พักประมาณ 45 นาที กว่าจะได้นอนก็ตี 2แล้วนะคะ แต่เราต้องตื่นตี 5เพื่อมาทานอาหารเช้าแล้วก็จะเดินทางไปเที่ยวกันต่อ
วันแรกเราจะไปเที่ยวเขาชวงเฉียวโกเขาสี่ดรุณีอาหารที่ทางทัวร์เตรียมไว้ให้เรามีเยอะแยะมากมายเลย
อาหาร เราก็เลือกทานเฉพาะที่เราทานได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมชากาแฟ ทานเสร็จเข้าห้องน้ำเรียบร้อยก็พร้อมขึ้นรถกันได้เลยค่ะ เราจะเดินทางกันต่อประมาณ 5 ชั่วโมงถึงจะถึงที่ท่องเที่ยวระหว่างที่อยู่บนรถนะคะ
เที่ยว
ไกด์ก็จะพูดแล้วก็อธิบายสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ และประวัติต่างๆ ให้เราฟัง ด้านบนเขานะคะ จะเป็นเขาสูง อากาศบางเบามาก ไกด์ก็จะให้ยานะคะ แล้วก็มีออกซิเจนกระป๋องให้แบบนี้ทาง
เดินทาง
5 ชั่วโมงถือว่ายาวนานมากๆนะคะสำหรับเราระหว่างทางก็มีวิวทิวทัศน์บรรยากาศที่สวยงามแบบนี้มาฝาก
ตอนนี้เราอยู่บนเขาแล้วนะคะ มีความหนาวความเย็นมาก ข้างบนนี้อากาศวันนี้ 2 องศา
ระหว่างทางที่ขึ้นไปนะคะ เราก็จะชมวิวทิวทัศน์แบบนี้
ขึ้นเขามาได้สักพักหนึ่งนะคะ ทางทัวร์ก็จะพาเราแวะเข้าห้องน้ำบริเวณห้องน้ำก็จะมีวิวสวยๆ
บริเวณ
มีลำธารแบบนี้เลยค่ะ เราก็ถ่ายรูปกัน
หลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อนะคะ อีก 3 ชั่วโมงกว่าจะถึง
วิวข้างทางที่เราเห็นขาวๆอยู่นี่ก็คือเป็นหิมะนะคะเขาสูงมากๆและสวยมากๆ
ภู
แต่อากาศบางเบาก็จะรู้สึกเวียนหัวนะคะ
เรา
บางท่านถึงกับมีอาการอาเจียนด้วย
ส่วน
ของเราก็มีแน่นหน้าอกนิดนึงนะคะ เวียนหัวไม่มีเรามีอาการนะคะ
ถ้า
เราก็สามารถเอาออกซิเจนที่ทางทัวร์จัดให้เรามาดมได้ระหว่างนั่งอยู่ในรถนะคะ
ได้
เราก็ดมไปแล้ว1แมตช์ใกล้จะถึงแล้วนะคะ พอรถจอดเราก็จะเดินลงไปเที่ยวกันเลยตรงนี้ความสูงจะอยู่ที่
ตรง
3,800 เมตรเดินมากไม่ได้นะคะ
เดิน
จะรู้สึกโคลงเคลงแล้วก็เวียนหัวแน่นหน้าอก ออกซิเจนกระป๋องต้องเข้าแล้วค่ะ ก็ดมไปเรื่อยเดินถ่ายรูปไปเรื่อยนะคะ คนมาเที่ยวเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งคนจีนเองแล้วก็เป็นคนไทยที่กรุ๊ปทัวร์อื่น
ก็
สวยขนาดนี้แล้วก็ดีขนาดนี้ใครจะพลาดได้ล่ะคะอากาศก็เย็นมากๆนะคะ
อากาศ
เราอยู่บนเขาสูงถ่ายรูปกันไปนะคะ จนกว่าเราจะพอใจเสร็จแล้วเราก็นั่งพักเดินได้นิ นิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าจะมีความเหนื่อยจบทริปวันแรกนะคะ เราก็จะนั่งรถกลับที่พักกันเลย
รอรับชมทริปวันที่ 2 นะคะ